ในน้อง
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ
แม่น้อง
เหสีไหมคะ
แม่น้อง
เหสี
รับเสียงยังไงคอยแล้วเนี่ย
ยอมมาได้เลยค่ะเลยค่ะเหสี เรื่องนี้แต่ว่าเหสีฟังให้ดีเพคะ
จะไหนแม่น้อง
ต้องเอาน้ำคุณแม่น้ำใส่ไว้นอกเพคะ
แม่นอยู่แม่น้อง
แมน
เราสิบอกให้เสด็จพี่หูไปเด็ดขาดว่าเราคิดอีหยังอยู่
ถูกต้องแล้วเหสีแม่นแล้วไหมลูก
อาคี
พี่คะเสด็จพี่
แม่นปรึกษาอีหยังกันคือโดนแต่ละหล่ะฮะ
เสด็จพี่พี่คะโอ๊ยนี่ก็ได้
โอ๊ยถือตามอมฉัน
เสด็จพี่
เป็นหยัง
ว่ามีอย่างไรพี่คะคือน้องกับแม่น้องน่ะปรึกษากันว่า เห็นเสด็จพี่นะมีเมียใหม่เพิ่มอีกคน ก็เลยดีอกดีใจสนองพี่คะเสด็จ
ดีใจไหมคะดีใจไหมคะเหนือหัว
หมายความว่าอาคีนี่บ่คัดของแม่นบ่น้องหลา
บอเลยพี่คะใจดีดีพี่คะเสด็จพี่
<laughs> ใจดีดี
หม่อมฉันมาแล้วเพคะ
เอาล่ะทุกคน
พระราชเหอ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เฮาสิขอแต่งตั้งอาคีนี่เป็นมเหสีเอก ส่วนปทุมมาคนสวย เสเป็นมเหสีรองเข้าใจบ่ เสนามาทั้งหลาย
ค่ะ
ตอนนี้พวกเจ้าทั้งหมดนี่ต้องดูแลอาคีเป็นกับปทุมมาเป็นอย่างดีเข้าใจบ่
พระราชอือ
เสด็จพี่
ฮะ
น้องปทุมมาเนี่ยเดี๋ยวน้องก็ดูแลเองพี่คะรับรองว่าดิ้นบ่ให้ตายแพ้บ่ให้ตายเสด็จพี่ไว้วางใจฝากน้องปทุมมาไว้กับน้องบ่มีปัญหาพี่คะเสด็จพี
กษัตริย์ปทุมมากับมานังกับ
่
เทิดชูนพระมเหสีขึ้นนางเทิงพระราชกตังเก็บเปียก
พีเฮานี่ล่ะ เวอร์
พระราชหยังค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่เฮาปกครองบ้านเมืองมาหลายป่าหลายปีนี่ยังบ่ทันมีบุตรมีธิดามาสืบรอยซะแนวซะเด้
เสด็จพี่ มีจังไหนตะละมือกับไปก็ประพานมาเดือนหนึ่งกลับมาเที่ยหนึงก็ยังบ่ได้จักเทื่ออยู่
ก็เดือนละเทื่อนึงดอกน้องลา
แล้วยังไหนแล้วจะมีลูก
เออเดี๋ยวใจเย็นๆก็เลยว่าเสียพระเจ้าสองคนเนี่ยเตรียมสิ่งเตรียมของเมื่ออื่นนี่เตรียมโตเลย สิพาไปขอ บุตรจากองค์อินสนองน้องลาเป็นพิธี
อีหลีบอก
อีหลี
ขอจังไดล่ะ
ขอเดชะพระองค์
ไม่ยัง
ไม่ยัง
หมายความว่าพระองค์สิพระเสด็จมเหสีทั้งสองนี่ไปขอลูกน้ำพระอินทร์
แมน
สิไปให้พระอินทร์สมเทียมให้ติพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
โอ้ยอีลูกเว้ย
อีอามาด้วย เป้าแบบนี้บาปเด้อ
เอา
เดี๋ยวพระอินทร์สิมาเหยียบปาก
พระองค์ก็จะมาทรงพระเสื่องเองพระเจ้าค่ะ
อยู่ ทำพิธีขอซื่อ
อย่าเบาแห้งหลายอย่าอายพี่น้องแล้วเนี่ยน่ะนะ
ใช่ละเจ๊
ยังล่ะ
มานี่ บ่ต้องขอยากพระเจ้าค่ะ
ๆเป็นยัง
ไม่ยัง
เอาบางนี่เป็นลูกยังบ่เปลี่ยนแล้วกิน
โอ้ยมันดูกว่ามันน่าเหสี
ลูกกอก แม่ยังไม่น้องคือลูกกอกนี่หรอก ไปว่าคือจังอันหนังเรื่องนั้นแม่ไปเคยเห็นมันตลกแอดดี้ผีหนาลัง
เรื่องไหน ถ้าจังสั้นก็เป็นการดีถ้าได้เป็นพระธิดาก็จะเลี้ยง
แมน
ถ้าได้เป็นพระโอรสจะสืบราชบัลลังก์แทน
ถูกต้อง
แล้วได้เป็นเกย์เพราะแสดงออกคือมอมฉันในพระเจ้าค่ะ
อย่ามาใกล้ๆสิบอกสุฟัง
เออ ลืมปี
จะเป็นหลักสอนเอาเนี่ยก็ได้
ข้าจังสันกระเทิดชุนพระองค์เลยเพคะ
เสด็จพี่
จ้า
กษัตริย์น้องกับแม่น้องกับสนมกับสมานของแม่น้องเนี่ยจะไปเตรียมสิ่งเตรียมของกันนะพี่คะ
ต่อไปน้องลา
ท่านผู้ใดขอก่อนผู้นั้นจะ มีสิทธิ์ในโลกก่อน แม่เราก่อนไป ขออีกอย่างในบ่พี่คะ
ขออย่างอี
บ่ได้พ่อกัน โดนหอมแก้มจักบาทนั้นเป็นอย่าง
โอ้ยบ่อยากอายไพ่ฟ้าราษฎรบ่น้องลา
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เพิ่นอยากเลิศไหล
เอานะ
เสด็จ
โอ้ย
เสด็จพี่
เออ
ออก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 
เสด็จพี่ แม่งแม่งแม่ง
ออกออกออก
เอาว่าไงแม่เสด็จพี่คะ
เฝ้าไปเดี๋ยวพี่จะไปเอาออกให้
เสด็จพี่อย่าลืมไปป่องปามเด้อ
จ้า
สิถ่ายอยู่ข้างหลังเด้อ
เฝ้าไป
ขอผู้แรกผู้นี้ผู้แรกผู้นี้ผู้ที่สอง
เดี๋ยวพี่ตามไป
ต้องให้ทิศน้องก่อนน้องมาก่อนเอาไปปั๊มปั๊มเด้อ
จ้า
น้องสิตาเด้อ แม่น้อง
โอ้ย
ไปอย่าอยู่โดนไหล
ไปกันเลยน้องบาย สู่เล่นเตรียมให้มันยิ่งใหญ่เลยข้างมันจะได้หลานเร็ว
เยอะ ปทุมมาบ่ไปบ่น้องลา
ฝากเนี่ยฝากตัว
จังสั่นมามีเมยเดี๋ยวพี่สิพาเขาไป
คือให้แต่เนาะแม่เนาะ
ปั๊มปั๊ม
อายพี่น้อง
ที่อายผู้ใดซื่อๆไปข้าสั่นก็ออกเดินทางสอง ห่วยไป
จากนั้นท่านพ่อเอ๋ยจุลมณีบอกเมียแก้วทั้งสองนางให้ตกแต่งเตรียมสิ่งของผ้าฝ่ายมาขอลูกจากพระอินทร์ ขันไผมีบุตรตาสิให้นางทองเมืองมา
โอ้ย
ขอเสียงคนสิโยสอดแจกน้ำหมอลำได้แล้ว อย่าตัวเด้อ เสียง หวานหวาน กังวานแวว พากันมาเอาแนว สิว่าโดนน้อย นอไปวานนอไปวาน โอ้ยวอนเจ้าพ่อหลักเมือง คอยมา เด้อเหลี่ยมกังยำลานน้อยนี่โอลา และเป็นน้องไม่อีกซ้ำและเป็นน้องไม่อีกซ้ำถ้าลำโซ ของวงการ ความทีมงานทั้งชายหญิง ขอยกมือ วันทา ฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อพอดีประทันฟัง กลั้นน้ำตาออกมาเตยนะครับซิงเกิลล่าสุดของวัดศิวดลเองเข้าไปพิมพ์ใน YouTube กลั้นน้ำตาออกมาเตย จนแสนจน จนแสนจนโลกเป็นคนขัดสนเงินทองสาวไม่มองเพราะใจสิห้องแหลกเลวยังไงเขาจะมารักยังไงเขาจะมารักมาสมัครไมตรีถ้าเขาหวังดีถ้าเขาหวังดีโลกก็มีแต่จริงใจ ดาวเอ้ยดาวดาวเอ้ยดาวดาวที่อยู่บน ช่วยส่องแสงมาช่วยข้า เธอดาว ขอบคุณครับ โอ้ยเดนางเสียงบนฟ้ามาสู่วงการอธิษฐานมาตาตาจากบ้านจอยเขายังน้อยแต้มเคยสมทรงให้ดังปงวงกันเด้อเจ้าแก่มาทักทฟ้าแฟนทรงแฟนเสริมผมบ่เคยเฮิมยิ่งกว่าเกินกาเกิดมาเป็นหมอลำสุดชอกช้ำระกำดวงใจ กว่าจะได้มาไล่จากแฟนสุดยากเข็นพอเอ้ยพอพอเอ้ยพอ ลูกขนมเจ้าก็กราบเจ้าพ่อ ลงสาม ที ไล่ไปแล้วลูกอย่าบอกมีแววสินังเกินคือบ่พอไอ้พอเคยมาสอนอยู่ให้ดีดังคือเสียงดอกเอียงขออยู่ไปตานขันตะวันยังบ่ไก่สายแรงใจอายได้แต่ภาวนาว่าผมมักไม่แฟนเพลงแก้มจอยทำไมร้องอยากเป็นโคฝากเสียงไปตามไปลงไว้สุขสมเชิญชมชาวแฟนแต่ชาวแฟนครับผมขอกำรับด้วยมีไมตรีสวัสดีมีชัยทุกคนฟ้าฟ้าบนบนละบัดดอน ใจแฟน ขอคนแดนเป็นขวัญใจคนใหม่เช่มาลำจากไหลเอาไว้สวยงามพอทุกท่านได้แฟนนมสุขสาวพอทุกท่านได้แฟนนมสุขสาวมาถึงเขามีงานแม่บ้านสิมาช่วยแม่บ้านสิมาช่วย ขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีกันแล้วกันครับ